นะคะสำหรับชัยวันเอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่ในช่วงลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะคะค่ะสำหรับช่วงนี้ชัยวันขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
พี่น้องเสียงปรบมืออีกรอบนี้นะครับบอกว่าแม่ไม่นอกในช่วงรถเรื่องต่อก่อน
จะเป็นยากคักยากเนี่ย เออเป็นมือเป็นเว้น เดี๋ยวนี้ก็แห้งยากยากน้ำจัดงานหาผัวผัวตายจะได้พี่น้อง
แม่
ไม่หยัง
อย่าเป่าจบไลฟ์อันให้คอยประกาศเคลื่อนรถจะปากก็
เอาไปยังยากแก่
ขออนุญาตพี่น้องครับพี่น้องหนาวิธีนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นอกนะครับรถยนต์ป้ายทะเบียนกไก่คควายนะครับแปดหกสองเจ็ดหนองคายนะครับกไก่คควายแปดหกสองเจ็ดหนองคายนะครับพี่น้องเคลื่อนรถให้แน่นะครับอีแม่เราสิเป่าไปโรงพยาบาลนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
อีพาไปเรื่องเขาถอดล้อออกมาได้ทันนะ ยากนักจัดงานหาผัว ยากอยู่ยากกินนี่กันยากยากไปหอดขี้มูกไข่นามาเกิดเป็นเมื่อเป็นแม่กระเทียมเมียมันอย่างโอ้โหจักลูกจักตื่นช่วยพ่อลูกเนี่ย
เอา
ขันแม่ผัวกูมาตายเด้อ กูติด นี่มันตายเนี่ย จะเป็นข้างตัดไป
จบจะเสา
ว่าเจ้าเป็นยังไง
ห่วย
อีโออีขี่กามาตาจวนยังเหมือนตอนกับแกงหนาขาวๆพูนเข้าไปในบ้านไปหาเหรียญดวงเหรียญไพ่
ว่าเป็นไปแลนด์ใหม่ได้
จะไปแม่มันอย่างเดียว
โอ้
เนี่ย
ห่วย
บาดโอ้ยไม่ยาปากเดียเกิดจากเป็นมือเป็นเล่นกับการเนี่ยโตเห็นไม่รู้ไพ่มันนิสัยมันดีแต่เจ๊แม่นี่ มันเป็นบอกว่าว่าอีโอมึงมองไม่ไปหยังนี่เฮียนซ่านบ้านเขาก็จักหัวก่อน หกเอาหกที่ไปบ้านหาข้าแตกมันว่าเป็นหน้าที่ของตัว นี่เฮียนมันเป็นหน้าที่ของเจ้าคุณหนึ่งเขาหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างซักหูจะกินละไป ไอ้นี่ ไม่เป็นหน้าที่ของแม่ยาจะหนึ่งลูกไผ่กินหน้าที่ข่อยคือตื่นออกมาก็จะซื้อแตกโลด จังสันเลย ข้าเล่านักลูกไผ่จะเป็นมันเป็นแต่ซักมันมาไม่ใหญ่ ลูกไผ่บ้านเจ้าเป็นเครื่องจังลูกไผ่ไฟบ่ นั่น ผู้ใดว่าเป็นมั้งหัน นี่เราจะตีปากมันจะกัด
ห่วยว่าสั่นโอ้ยยายแม่เถียงยังกันเลยเด็กครับเมื่อวัดดีครับ ยายแม่วัดดี
มึงจะว่าดีฮะพวกแม่มึงเป็นผู้ใด
เอา เว้ย โคโสครับ
คนหนูกับกูก็ไม่ได้จ้างมาง่ายๆแบบนี้จ้าง แม่ก็เป็นพูดอยู่เนี่ย
เว้ยโคโสผัวเจ้าจ้างไปไว้ตะกี้นะ
ฮะ ผัวกูจ้างไว้
ครับ
เอามาหวดกับพวกตายปวดเปรหรือว่าจะของหิตายจ้างว่าพิธีกรไม่แบบนี้พี่น้อง
เออก็เขาว่าพอปฏิจจังยังมาสมโภชงานเอาคนนี้
ตาย อากูกับปนิมนต์พระกูละเนาะมา
โอ้ ยายนิมนต์พามา
มนต์แท้
คืออยู่เอาแม่
มนต์หาที่แตกกันแล้วกูมักตัวนั้น
ห่วย
กูกับมนต์มาเทศมานั่นจึงนั่นผัวกูตายก็ลูกไส้
แม่ โอ้ย
มาเทศกับพี่น้องนั่งกับหมองูเหงางานอยู่
เนี่ย
แนวกว่าถ้าเป็น พระย่างเมื่อเจ้าบิณฑบาตย่างกันมาก็ปิดประตูแล้วดังเติมหมดเด้อ
อย่าวางสันเดี๋ยวดิ มัน
กูจ้างมาแล้วมาแล้วตู้สองแสนแปดพุ่นเล่าม้วนพระมานั่นน่ะเขาประมาณ
หมอลำสิ่งเนี่ยกูทักกูกัน
ถึงแน่
ว่าเราเงี้ยเราเงี้ยแต่งานกูนี่
จักสร้างเตียวเดียว ไปแล้วมาลั่งจริงไหนมาฟ้อนได้ก็เลี้ยวกันสุดเท่า
คันพระกูเทศมันกันมาฟังกันแล้วกัน
โอ้ยใจเย็นๆไปไปไปนั่งโอ้ยเดี๋ยวพระ
ถึงยังไง
คนมาแล้วเดี๋ยวเรากลับมา จ้างพระได้หอดน้ำสิ่งมานำก็อยากได้
เอาให้ฟังจังไหน กูจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในบ่
นี่บอกกันเอาที่ละเนาะไปกับแม่เฒ่าเขาบอกว่า
กับเขากับน้ำเอาหูจักเตรียมไปเป็นการเป็นงาน
คนเป็นคนคนเป็นคนเลยเนี่ย
เอาน้อยน้อย
ฮะ
ฮะ
เร็ว เร็วมนค่ะมน มนค่ะ มนของเจ้า
เพิ่นปล่อยที่มนต์จังได้นิมนต์สันตัว
ว้าวย่อๆนี่
ที่มาว่าย่อเฮ็ดหยังมนต์
เอาบวชบวชมาหาจะแตกยังไงภาษาโอ้โหจะหอนิมนต์นิมนต์มาธรรมะแม่เจ้าค่ะ
กะว่าจังสั่นมาหน่อยนะ
ถ้าว่าไหนมันตีตายมันเถอะ
ห่วย
มาแตะไก่อยู่ อันแม่นขอโทษเด้อไม่ออก
ขอโทษจ้ะค่ะ
อันแม่นงานที่ไปม่วนที่มาเทศน์งานเปียกเก่าแม่นบ่
แม่นเหรอเจ้าค่ะ
เอาบ้านเจ้าภาพที่นี่
บ้านเจ้าภาพค่ะ
เอาคือบ่มีธรรมะ
เอาเตรียมเราได้ละหลวงพ่อนี่ดิ
ไปอ่ะ
ก็ได้ยากเน็ต
โอ้ยยายก็ดีแล้วเป็นบ่หูจักความคือว่าสันก่อนเดี๋ยวเอามาให้พระให้
มันเปล่า
นั่งได้
กี่คน
เอา
เมียงอดที่ว่าจอดเดี๋ยวนั่งนั่งพูดนั่งน้อย
บัดนี้พระมาฮอดแล้วหมอลำซิ่งข่อยอยู่ไสบาด
โทรเบิ่งก็ได้นะ
หมอลำเสียงมันไม่ถึงงานกุลตีบาทนี่
บ่พูดดอกมาหรอก
อุ้ยแล้วพ่อบอกจะบาทก็เด้อเมียข่อยเห็นไก่ก็ดีอยู่ติดบ่เนาะ
โอ้ย
ติดอีก
จิบนี่ยังกระลางมาเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
แม่หมอลำซิ่งบ่เนาะหนู
แปดยุคค่ะคุณแม่ค่ะ
ฮอดใจแล้วไม่เห็นไก่ก็ดีพระมาพร้อมแล้วหมอลำซิ่งก็ฮอด
คุณแม่ค่ะ ผู้หอดตะเลยรถค่ะ
ฮอดใจ
หอดตะรถครับทางแล้วดิค่ะแม่
โอ้ยไปอย่างรู้ บางทีเรียกหัวมากทำไม
โอ้ย
มาแล้วบ้านหอข้าวฟังไทยที่ไม่รู้
จะจีบอกคุณแม่
ป้าอวยเอี้ยหางหน้าขึ้นมาเด้อไม่เห็นไก่ว่าดีอยู่
มีบนอตอนนี้ ไปดูดีนะคะคุณแม่ค่ะ
ไปยังกดฟังเล่าอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันจะ
หมอลำมาแล้ว
เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ งานบ่เนาะบาทนี่หมอลำซื้อไม่ใหญ่ หมอลำซิ่งครับ แม่หมอลำซิ่งที่แม่จ้างไว้วันนี้ลูก
เป็นก็ได้
แม่ครับ
วงไหนเนี่ยไม่ พัชรีติ
บอ
วงใดแม่
อีเกาพัสลา
โอ้ หนาเก่า
เอาจังสี่ลูกอันมาหอดกันเนี่ยเราต้องรอหลายอย่างท่านจวดอย่างเดียวเลย
จวดจังได เอ้ย จวดจังไหนหมอลำเจ้านี่คือสิป้าไปแล้วนี่ป้ามาบ่
ข้าวหามีเนี่ยเนี่ยพักอะไรเด็กเขาเขาเห็นบ่
ฟังเขา
ฉันโยกฉันที่มาบอกให้มารับสิ่งมาตั้งตั้งแต่ อะไรก็พาที่ได้เด็กก็ได้เด็กเนี่ย
ห่วย
อ่าเบิ่งจาก
ว่าไง
บอกสั่น
ได้ปะยก เบิ่งให้มันเบิ่งให้มันดีๆ
นิมนต์ก็จะสั่นหลวงพ่อ
สิบสามคนเลยเบิ่งคนละคนสิบสาม
เอาจังซี่ไม่ออก
เกือบเขาอยู่เสียวะ เอ้าเกือบเขาอยู่เสียวะ
ไปสันเขาสะกอนก่อจังล้ำ
เออ เอามา
ถ้ากันไปให้
เอาเกือบไม่คุณวะ
ประเคนเพิ่นแม่ได้ได้
เอาเก้นเก้น
อันใดก็เตรียมพร้อมเบิดแล้วผ้ากังหันกะโยนีค่ายเขตอยู่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอ้าเกือบ เกือบแตะไหม
ใส่ข้าวเทศ
เอานี่เด็กค่ายเขตกระได
นี่หยัง
เจ้าหยังใส่ข้าวเทศไม่ออก
เอาน้ำปลานะ
โอ้ย ไปที่ได้พอกกันบ่ไปที่บ่ล่มสะกอนบ่
เป็นอย่างนี้โลก
วิ่นน้ำปานะนี่ละเอายก
เทศเราก็จะ
เล่นเลย
อันผู้ชายก็มีว่าตายเบิด
เอา บ่มีผู้ชาย
มีผัวผัวกระตายได้ลูกได้ลูกได้กระตาย
บัดนี้จะไปสิเที่ยงไปสิกินบ่เขา
คือว่าสิหาผัวใหม่อยู่เจ้าค่ะ
ย่าเอาหลวงพ่อ
เอาเบิ่งไปแล้วนั่นน่ะ
ผู้ใด
เพราะไงปฏิ
อย่าไปเอาเพิ่นต่อเพิ่นดูดีมีแห้งอยู่
ไปหาสูตร
มาเทียบว่าอยากมีแห้งอีกสันดอก
เอามาเกี้ยนเกี้ยน
ข้าแก่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าหนึ่งคน ขอน้อม
หยุด จะเป็นเรื่องคนอย่างเขาก็เป็นเรื่องกับพระในงานที่มึงหลักว่าเขาก็เอ่ยซื้อหอยนั่นเอง
คนนี้มดพันมาคนเดียวตัวโตก็เกี่ยวกับมึงเนี่ย
กูจักรับสิ่งกูจะเตะปากไม่ยากแบบประเดี๋ยวเรื่อง
ห่วย นี่ต้องหน้าพระหน้าเจ้าผู้เจ้าก็บ่เว้นเลยเนาะ
มันเป็นอย่างนั้นหรอ
ข้าพเจ้าหนึ่งคนขอน้อมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
อืม เป็นหยัง
เอาไง เจ้าเป็นอย่างไร
ยังเลยยังยังยังเลยยังยัง
เอา
นี่จะพันตรงที่ผมไม่ได้ตรงบอก
แม่สิว่าอยู่ตรงนี้
บ้าอยู่บอก
ว่าอยู่ตั้งแต่พ่อ
ว่าให้เราเนี่ย
เอาเป็นศิลาอยู่
อืม
ขอพระสงฆ์และเณรจงรับ
เออ
ถูกใจไม่บาด
เอาไปเนี่ยเอาจังซี่
จังไหนเจ้าค่ะ
ตะบ้านยังของใจอยู่เด้
ครับ
อันมนต์พระกับมาล่ำสิ่งมาพร้อมกันเทียบจังไหนสิบ่เสียงกันอีก
โอ้ย โอ้ยเอามาหอดสองทางปานนั้นลำซิ่งกับมาพระกับมา
เนี่ย
โอ้ยนี่แหละเห็นคือจะ งานกีฬานี่เป็น
เฮ็ดแบบไหน
เป้านกปีดีละครับ
เอาแบบไหนเนาะบ่ออก
แต่ว่าพิธีกรพิธีกรครับ
ครับ
แม่เจ้าภาพ
ไม่อย่างนี้
หมอลำสิ่งมาถ้าได้กินเขาเนี่ยครับ โอ้ย ลงไปหอดน้ำเขาก็กินจะพูด
ยังไม่ทันได้กินข้าววะตี
ว่าต้องห่วงกับเขางานแม่ไม่เฮ็ดไปร้านที่เขาขายอยู่ตลาดไก่ให้เขาจะเข้าเด้อ
พี่แต่เนี่ยเสียบเสียบเมียแล้วเห็น
เอามาหาเมน
เปิดแนวกินแนวอยู่แนว
ไม่ต้องแตกหลวงพ่อ ให้มารับสิ่งสั่ง
แม่
พ่อ ข้าจะหักหลวงพ่อ
มันเป็นยังไง
นี่หนูสี่บาทไงหลวงพ่อสี่สันแล้วก็ได้สันเป็นยังไง
ว่าท่านได้สั่ง
ก็เป็นอย่างไรกูจะเกี่ยงเอาเอง
นั่งมาหาจะแตกยังคือว่าเด็ก
อ๋อ
ว่าเป็นหยังดอกไม่ออก ไอ้หมอลำเพิ่นกินซะผู้ปล่อยสิเทศก่อนก็ได้
เดือดก็ดู
เออเอา
ดอก
อย่าหน่อยเนี่ยตั้งใจให้หลวงพ่อ
เออจังสันผู้เจ้ากินไปก่อนเด้อเออฟังเสียงนกหวีดไปคันไฟเป้าขึ้นปิ๊บทางที่นี่ พระคุณปฏิเทศคันไฟมาทางเจ้าเป้าขึ้นหมู่เจ้าล่ำเด้อโอเคเนาะเข้าใจตรงกันโอเคเอา
เปลี่ยนเวลาแม่นบ่
ครับ
เอาเอาว่าอนุมือ เนี่ย
อ้าวอันนี้อ้าวอันนี้
สวัสดีพี่น้อง
ฟังเสียงยาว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 
อ้าวอันนี้
ของเพื่อนเนี่ยนั่น
ไปว่าแล้วดนตรีมันม่วนไปก็อดมาได้เนาะ
จังไปบ้าน
พระบ้านหอข้างลูกโจรไปแล้วเอา
แมว
เว้ยมันแต่ยังไงใช่ไหมเนี่ย
อันหลวงพ่อไปอยู่วัดหอคำดอก
โอ้พี่ใสครับ
ไป
หลวงพ่อมาแต่ขอนแก่นคุณดอก
อยู่ใส่กระสางต่อหลวงพ่อ รับกวนหลวงพ่อไปเจ้าค่ะหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ
มาดีแค่ไม่ออกบ้านนี่ผิดสงครามก่อนโลด
หนึ่งพัน
แก้ขายหนาแล้วหลวงพ่อหลายคนนั่น
เออเอาหลวงพ่อหลวงพ่อเทศ
เอาไหม โอ้
มีกองพัฒนา
เอา เอาอันนี้ฟันเดี๋ยวเอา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 เด้อเด้อเด้อ เศร้าก่อนลูกเศร้าก่อนคือใจแม่เลี้ยวภาษาอย่างจะเถิมสมพันธ์ทางเลือดแม่ก็อื่นคือกันเอา
สองไอ้คนนี้น่ะจักบาทเนี่ย
ทุ่มอย่างเดียวทุ่มอย่างเดียว
จักบาท จักบาท
ผู้ละเศร้าบาท
เอา
อีลูกไผ่ขี่ปู
คือว่าได้ใบพันคือเบิ่นครับ
เอารอบหน้าแม่จัดให้ก็ต้องห่วงแม่ผมมันเป็นรถบัส
หลอกหนาหลอกหนาเจ้าตกก่อนเออนั่งถาก่อน มีกระเป๋าก็อึดคุณแล้วในกระเป๋า
หลวงพ่อ
คุณ คุณ เจ้าว่าเนี่ย
ให้ผมว่า
เออ
ผมจะบวชอีกสองมือนี่ผมสิชอบ
เจ้าจะเว้าแห้งปานนั้นเดี๋ยวออกสิฮู้จักว่าไปโลด
ว่าไปเลย
เออบัดนี้ไปเลย เอา
มาหัวคักแถมนี่
เดี๋ยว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  เจ้าคือบ้านด่า
เพราะว่าจ้างจังไหนก็ได้กินยา
จะว่าที่ว่าอย่างดอก ขอโทษเด้อมาคนละหมอง
อืม
ผู้ระบอกก็เป็นอย่างดอกติดไปอีกเจ้าค่ะหนึ่งพันบาท
มาดีครับแท้
องค์ละหนึ่งพันไปเลยเจ้าค่ะ
โอ้ นี่ก็ได้ เอาจังไหนบ่ เอาจังไหน
เฮ้ยเจ้า
ค่อยพี่
เออเจ้าเลย
โอ้ย
แม่เจ้าภาพครับ
เนี่ย
จ้างหมอลำซิ่งบ่ครับ
บ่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 มาขี้เดียด
โอ้ย
จ้างเลยครับอยากได้เงินพันครับ
ทำมักหมอลำซิ่งไปจ้างหมอลำซิ่งตะแหลกบ่ม้นผัก
ถ้าแม่ว่าจ้างหมอลำซิ่งจ้างแม่ก็ได้ครับ จ้างแน่
จ้างให้แม่เป็นเจ้าภาพ
แม่ครับ
จ้างจ้างตลกหลวงพ่อ
ไม่หยังไม่ออก
นิมนต์ไปทางพุ่นเจ้าค่ะ
เอาคือหนาไง
อ้าวเอ้า
ลูกไปน้อย
บักมาลังติง
เออ
มันก็เปลี่ยนใจง่ายแต่บ้าน
อยากได้เงินพันครับ
โอ้
เอา
ย
ขึ้นพันกับนี่ว่าก็อึด
แม่ นี่มันมาทางนี้ทุกสัตว์สุดยาตีเสียเหลียง
โอ้ยแม่คุ้มเหลือ
โอ้ยพวกผาเหลียง
เปลี่ยนเจ้าภาพสิ เอาบ้า
นิมนต์มา
เออโอ้ยน้องมาที่ได้จ้างตา
เออ
ปัจจุบันชอบเพลงสตริงนะปัจจุบันชอบเพลงสตริงว่าลำเพลงสตริงผมไม่ได้เอาสตริงแต่หมอลำก่อนฟังให้ผู้ฟัง
หาลง หาลงลง ครับครับ
ก็ได้เศร้าหนึ่งครับ
หลอกต่อไปอยู่กันได้
พันอะไร
แม่ก็ได้เงินเศร้าแล้วครับ
เอาจ้ากันไหนแม่พันไหนได้หรอว่าพัน
ยังได้เสียเงินไปพันอีหลี
นี่หลอกดอกไก่ขาดก็
ได้ ได้ครับว่ามันมวนสะก่อนลงหลัง
โอ้ สองเป็นสี่สิบบาทนั่นเนาะ
สี่สิบบาท
โอ้ ย
รวมแต่แม่
ว่าคุณโยม
มีมอนเข้าเพลงมาจากค่ะถ้าน้อยคือใจครับทุ่มไปเลยแถมสภาพไปเลยหนึ่งพันบาท
เพื่อน
อีโอมึงหลักเงินกูดิ มึงหลักเงินกูดิเงินพันมึงเอาเงินมาจากไหน
อ๋อ
พวกขี้คุณ
เนี่ย
เงินขนาดนี้เงินหรอ ไม่มีเงินจะ
มึงก็ต้องเถียงกัน ฟังนี่ก็ได้เงินเศร้า ฟังนี่ก็ได้เงินเศร้า
อ๋อ
เอาไปน้อย
คือตี คือมีปัญญาแท้
โยมผิดกันโยมผิดกัน
ห่วย
ครับบัด
เอาจังไดแท้เจ้าภาพ
มาบ่ายแม่สูงแต่ลูก
โทษเอาจังไดแท้ครับ เป็นเนี่ย
เมื่อแจกสี่ตั้งเมตรบอกกูฟัง
เป็นยัง
เป็นหมอลำสิ่งมาท่านสมบูรณ์ปานใด
ทำไม
พวกเจ้าต้องมีหางเคียงไปตั้งเนี้ยมีหางเคียงพร้อมแม่จัง
เอาอยากได้หางเคียง เอาสูติไปใช้อ่ะ
สูไหนเนาะ
สูเลี้ยงเลี้ยงอะไร
โอ้ยามาสู แม่นหยังพอ
ถอยกลับมาเดี๋ยวนี้
เอาไปกระถอย
จะได้หางเคียงมาที
อ่า
ได้ครับ หลวงพ่อครับ
แม่นหยังโยม
นิมนต์เป็นหางเคียงเลยนะครับ
ว้าย เป็นหยังก็เลยที่เคยเป็นพระเด็ก
เอาผ้ากระเต้นได้ครับ
ท่านจ้างหลายปานใด
สองพัน
เอาปั่นกันผู้ละพันสนะ
โอเค
ไปหน่อย
เดี๋ยว ก็ขึ้นไปแค่ไหนก่อน
เอา
เขาให้มึงเป็นพิธีก่อนไปตีกลองเขาเห็นนะ
เอ้ย ไอ้งานเสริมครับ ผู้นักเลงแต่ว่าโอ้ยพระเอกแม็กซ์จะใส่แต่ว่าจัดการด้วย
เขาจะใส่ไก่เขายุ่งเป็นยังแต่ว่า
พระเอกแม่เป็นไผวะ อยู่ในใจกูนี่
อยู่ในใจมึงดิอยู่ในใจมึงเนี่ย มันก็อยู่ในใจมึงเนี่ย
กับกูมักเขาคือกัน มึงเข้าใจบ่
โอ้ยแต่ได้สิว่าหมอลำหล่อตีกันเอ้าลำบนมวนพี่ดอกฟังจะบาทดู
เอ็นลูกหลาน
ครับ
อีวันนี้เดี๋ยวงานเลยวันนี้ จุดแล้วเผาโลด พี่น้องเสียงปรบมือจักบาทแน่ การแสดงตลกครับคำขึ้นมาดีเนาะผิดพลาดประการใดพี่น้องกิริยาท่าทางการแสดงพี่น้องเบิ่งแล้วว่าขอบตาพระบนหูใหญ่ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมครับสิบมือลูกหลานหมอลำคนใจแฟนทุกๆชีวิตกราบลงแทบตักพี่น้องสุขผู้สุขคนใหม่ที่เก่าพี่น้องครับ มอบความสุขพี่น้องแฟนเพลงกันต่อ กับงานโชว์นี้ครับบรมครูมอบสู่อ้อมใจของพี่น้องแฟนเพลงเชิญครับ
ชวนยนยินแผ่นดิน อีสานจึงขอเชิญชมบรมครูผู้สร้างตำนานอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านให้ได้ก้าวผ่าน หลวงพ่อ คน
หมอลำคนใจแฟนมาแล้วเด้อพี่น้อง
และมีอีกหนึ่งที่เดินตามรอยครูบาอาจารย์ได้ตั้งเป็นปณิธานจากตำนานบรมครู คือได้ของมาสู่วงการมาเพียงเรียนรู้หมอลำหัวใจนักสู้พระเอกขวัญใจแฟน แม่นจะ กลับมา
สี่ปีสี่ฤดูกาล สร้างผลงานให้เป็นแฟนทั่วถิ่นไทย อุปสรรคจะยากแค้นสักแค่ไหน ไม่หวั่นไหวแฟนยังให้ความเมตตา ขวัญใจแฟนยืนหยัดได้ทุกวันนี้ ด้วยน้ำใจไมตรีที่มีค่า ขอตอบแทนบุญคุณท่านด้วยสัก